กังวลเรื่องความหย่อนคล้อย แก้มมันห้อยค่ะแล้วรู้สึกว่าหน้ามันห้อยเราอยากให้มันยกแล้วก็กระชับ ถ้าแบบหน้าเราหย่อนคล้อยแล้วมีริ้วรอยเยอะอะถึงเราจะแต่งหน้าไงมันก็จะเห็น สวัสดีค่ะ แตงโมเมคอัพค่ะช่างแต่งหน้าค่ะ ด้วยความที่เป็นคนหน้าค่อนข้างแป้นอะแล้วแก้มมันห้อยค่ะแล้วรู้สึกว่าหน้ามันห้อยเราอยากให้มันยกแล้วก็กระชับ จะได้ดูเด็กๆ ผิวและความหย่อนคล้อยเนี่ยมันจะแบบปกปิดด้วยเมคอัพยากมาก ถ้าแบบหน้าเราหย่อนคล้อยแล้วมีริ้วรอยเยอะอะถึงเราจะแต่งหน้าไงมันก็จะเห็น
ก็คือจริงๆอ่ะหลักการการกระตุ้นคอลลาเจนทุกชนิดนะคะเขาหวังแค่เกิน สี่สิบห้า องศาส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าตัว Morpheus เองเนี่ยได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ องศา ถ้า เจ็ดสิบ องศาด้วยเครื่องอื่นอ่ะผิวข้างบนมันไหม้
อา
ก็เลยมันก็เลยมีการคิดค้นตรงกลางระหว่างอ่ะเครื่องที่ไม่ได้ลงไปในผิวเลยกับเครื่องที่ใช้เข็มอะแล้วไปปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยผิวข้างบนไม่เป็นอะไรแต่เราอาจจะต้องยอมอย่างเงี้ยค่ะหลังทำแดงนิดนึงก็คือเข็มแต่ตัวปลายเข็มเองเนี่ยปล่อยพลังงานนะคะลงไปทีเดียวได้สาม layer อันเนี้ย
แล้วมันดีจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาทำบ้าง อันนี้จริง ๆ จากใจเลย แล้วลองมาเองตลอดทุกอย่าง ลองกับตัวมาเองแล้วค่ะ จริง ๆ ให้ที่นี่ มาที่ SLC ต้องเป็นนางฟ้าค่ะ ที่นี่ทำให้เราเป็นนางฟ้า confirm